ที่สวนสิริยากรนะครับ อยู่ที่บ้านโตรมไพร ตำบลโตรมไพรอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้เจ้าของสวนมาเองครับ มาปลูกหมากเตี้ย ให้ผลไวครับ ระยะเวลาแค่ 3 ปีเท่านั้นนะครับ ก็ติดผลแล้วนะครับ วันนี้เจ้าของสวนมาเองครับ กับชุดสีชมพูที่ เตรียมตัวว่าจะไปเที่ยวสุรินทร์นะครับ แต่ว่า วันนี้ นะครับผิดแผนนะครับ ก็เลยได้มาเที่ยวทุ่งนาแทนนะครับ เนี่ยเป็นครั้งแรกที่มาปลูกต้นไม้ด้วยตนเองเลยนะครับนี่
มีทุเรียนด้วยอยู่ข้างหลัง
ดูโอ้โห ปลูกหมากครับง่ายนิดเดียวครับ ขุดหลุม แค่เท่ากับขนาดของถุงชำนะครับ แค่นั้นเองวางทิ้งไว้เดี๋ยวก็โตนะครับ ต้นหมากนะครับ ไม่รบกวนกับ พืชชนิดอื่น นะครับ เราก็ปลูกในระยะชิดกับพืชอื่นได้นะครับ แต่ก็เว้นสักประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ปลูกถี่มากนะครับ100 ต้น นะครับ ปลูกในแนวรั้วนะครับ ในแนวรั้วห่างออกจากรั้วมาประมาณ60 50 60 เซนนะครับ นี่ สวัสดีครับวันนี้ขอสัมภาษณ์นะครับว่า ปลูกได้กี่ต้นแล้วครับ วันนี้ครับ ปลูกได้กี่ต้นแล้วครับ เนี่ยตั้งแต่เช้ามาครับได้กี่ต้นแล้วครับ นี่
ย่านจะทิ่มลูกกระตาว
ต้นทุเรียนของเราครับเอาลองไปยืนดูว่าสูงขนาดไหน
ตอนปลูก
ต้นทุเรียนนี้1 ปีแล้วนะครับ
9 เดือนกว่า
ให้มองเอามอง อ่ะต่อไปไปแบกมา อุปกรณ์ของเราครับขยุบ
เวลาก้มลงปลูกแล้วมันจะแทงลูกกระตาแล้วมันขายไม่ออกอีกหมดราคาเลย
เสียมคู่ ไม่ต้องลึกมากพอแล้วลึกเกินนั่น
ไม่ออกแต่ลงนิดนึงก็ดี กะเต็มอยู่เดี๋ยวกูจะทางกันนี่นิดนึง อย่างนี้แหละกูยังไม่ขุดเลยตรงนั้นก่อน
หมากเตี้ยไม่ได้หมายความว่ามันจะเตี้ยอยู่ตลอดนะครับ อนาคต นะครับ มันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันแต่ว่าจะเตี้ยอาจจะสูงช้ากว่า หมากสูงปกตินะครับก็ประมาณครึ่งหนึ่งเลย
แต่ออกผลพร้อมกัน ออกผลพร้อมกัน
นะครับ ให้ผลผลิตตั้งแต่3 ปี เป็นต้นไป ง่ายๆครับ
เวลาปลูกเนี่ยก้ม อย่ามัวแต่ก้มด้วยให้ดูหญ้าด้วย
หญ้ามันแทงตานะหญ้าคา เดี๋ยวพอเอา เครื่องตัดหญ้าเครื่องถางหญ้านี่มาถางตรงนี้เลย วันนี้ซื้อหัวถางหญ้านะครับ จาก Lazada มา ถ้าเป็นของสสนามนี่600กว่าบาท อันนี้ซื้อของจีนนะครับ ขนาดเล็กกว่านิดนึงนะครับ คุณภาพอาจไม่เท่ากันแต่ว่าราคาถูก130กว่าบาทก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
โอเคเอามาเลย
เมื่อกี้ลอง ถางหญ้าดูรอบต้นแล้วก็โอเค นะครับ ติดกับเครื่องตัดหญ้าสะพายหลังของเราครับ สายอ่อน ง่ายมาก ระวังหญ้าแทงตา นี่ครับ
นี่ลวดหนามที่เอาไปขังวัวขังควายเนี่ยมันนั่นเด้อนี่ ยังไม่ได้พับไปไว้เลยเพราะว่าตัดมาจากนู่นใกล้ๆสวนของตานั่นน่ะ
อะไรบาด
แทงมือ
แทงมือสิมันเป็นหนามหนูอย่าจับแรงค่อยๆพอแล้วแค่นั้นมันก็อยู่แล้ว เคลียร์นิดเดียว
วางไว้เฉยก็ได้ลูกเดี๋ยวมันออกเอง
ไม่ต้องรูดขึ้นเคลียร์ลงเฉยๆ
ให้จะออกจากถุงก็โอเคแล้วแหละ
บาดไหมนั่น
แทงนิดหน่อย
เมื่อกี้หลวงพ่อมาเลยว่าจะมาขุดหาคนมา
ไปล้างมือไป
อ๋อไม่เป็นไรแค่นี้
ขุดให้
เมื่อกี้ย่ามันแทงนิดนึง
นิดหน่อย เฮ้ยามันแทงจิ๊กนิดหน่อย
เราต้องอดทนลูกเราเป็นคนเกษตรไม่ต้องแข็งแกร่ง
แล้วตรงนี้โดนอะไร นะ
ไหน
พอแล้วไปล้างมือ
เอาอีกเอาอีกยังไม่เสร็จ
ล้างมือล้างมือเดี๋ยวเชื้อโรคมันเข้า
โอ้ทำไมมันรกแต่ถ้าไม่ถางก่อนตรงนั้นถางมาได้ถึงได้ปลูกง่าย
ตรงอันที่รกๆอ่ะหนูไม่ต้องปลูกปลูกอันที่มันไม่อันนี้
นั่นปลูกตัดมาใหม่ได้ตัดมาถึงตรงนั้น
หมดแล้วตรงที่ให้พักก่อนเอาพักก่อน อันนี้ต้นทุเรียนที่เราเพิ่งปลูกใหม่ ครับ ก็ยังไม่โตเท่าไหร่
แค่นี้ปลูกได้เลย
นะครับปลูกได้เดือนกว่าๆ
แล้ว
ต้นมะม่วงอันนี้น่าจะเป็น น้ำดอกไม้นะครับ
ลงได้เลยไม่ต้องลึกมากหรอก เกลี่ยๆแล้วต้นจะดี
การมีพื้นที่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับ ก็พื้นที่ตรงไหนที่ว่างแล้วก็ปลูกอะไรได้ก็ปลูกไปก่อนนะครับแต่หญ้าคาของเราไม่ได้ปลูกนะครับเนี่ย
พักก่อนตรงนี้น้ำขังก็ต้องอดทน
ขึ้นเองนะครับ เป็นพืชที่ดีมาก ไม่ต้องปลูกก็ขึ้นได้ ครับกำจัดยากด้วย นะครับ
โอ้ปูนเหนื่อยแล้ว คุยกับนอนกลางวัน
ทุ่งนาข้างๆ
อันนี้ปู่สั่งก๋วยเตี๋ยวทำไมไม่ได้กินเนาะ
แปลงผัก
ข้าวเย็นเมื่อวานเลยนี่ไม่ใช่ผู้ข้าวเที่ยงเมื่อวานจนถึงเดี๋ยวนี้ข้าวเช้าด้วยจนข้าวจะข้าวเย็นแล้ว5 เวลาแล้ว มันเหนื่อยมากใช่ไหมแต่เหนื่อยหัวใจยังสู้ใช่ไหมดูทำพร้อมกันวุบ ดูกล้อง ทำยังไง สู้เลย จิ๊บอย่างนี้ นี่จิ๊บจิ๊บ ดู ดู
ไปเดี๋ยวพ่อจะปลูกบ้างเอาหนูถือเป็นคนถ่าย
พ่อไม่ต้องปลูก
เอาเป็นคนถ่ายบ้าง
พ่อเป็นคนขุดดีกว่า ไปถามมันด้วย ปลูกมันไม่เหนื่อยหรอกได้ขุดนี่แหละ
มาเดี๋ยวพ่อจะขุด
หาที่เหมาะขุดเอา ขุดน้ำแล้ว พ่อมันกำลังถือกระยุบแป๊บเดียวถ่ายเอาแต่เอาปลูกขุดมาจากนู่นถึงนี่ยังไม่เห็นถ่ายเลยถือกระยุบ ที่ยังไม่ได้ขุดเลยที่รอยหนูปลูกมาเนี่ยมีแต่ปลูกขุดคนเดียว <laughs> พูดด้วยดิพูดด้วย ระวังรดน้ำด้วยรดน้ำตรงนี้ยังไม่ได้แกะออกเลย นี่คือการขุดไส้เดือนนะคะจะไปใส่เบ็ดอย่างนี้แหละ
ของเราเริ่มมีไส้เดือนแล้ว
ไส้เดือนถือว่าปุ๋ยมันเริ่มมี เอาไปรั้วเลยเออนั่นแหละแต่มันก็เปื่อยลงมาเป็นปุ๋ยเหมือนเดิม
แม่บ้างดีกว่า
ไลฟ์สด
ไม่ต้องติดต้นมะม่วงมากไปตรงปลายเท้านั่นแหละ ต้องกะระยะให้ได้ด้วย ยังได้70-80 เซนนั่นแหละ
เหนื่อย
ถ่ายไม่อยู่เลยพ่อมคนได้สองหรือไม่ถ่ายอยู่ เนาะ เราจะเอาคะแนนเลยใช่ไหม อย่าให้ใกล้ต้นมากเลยหน่อยอย่าให้ คืออย่าให้มันเกิน7 เซนขึ้นไปอ่ะจากต้นมะม่วง ต้นกล้วยสามารถตัดออกได้ไม่เป็นไรหรอก ต้นมะม่วงมันจะเป็นไม้ยืนต้นต่อไป กำลังยาทานอย่าแทงลูกตาเด้อมีแต่คนตาเหลือกๆด้วย หนึ่งสองสองต้น เนี่ยหันมานี่เลย
แม่
แม่ยิ้มบอก
ตรงนู้นน่ะยังไม่ได้ปลูกเลย
ตรงไหน
นู่น
อ๋อนั้นเหรอ เหลือไปให้หนูปลูกไง
ซ้าย
มาไลฟ์สดมาไลฟ์สด ขอยังไลฟ์สด
พอแล้วแหละ
เสร็จแล้วก็พาท่านผู้ชมชม สวนสิ
นี่เป็นสวนของหนูเองเด็กหญิงชื่อเด็กหญิงวิศวพรหมมางมค่ะพูดไปเลย เอาตรงนี้ยังไม่ปลูกเลยเดี๋ยวนี่ตรงนี้ ปิดเอาก่อน
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
อยู่ครับอยู่นี่แต่เดี๋ยว
ถ่ายยังไม่จบใช่ไหม ดูหนองน้ำดูอะไรค่อยๆฉายหมุนทีละนิดค่อยๆ ถ่ายกล้วยถ่ายอะไร ไหนต้นนี้กล้วยเนี่ยตัดหรือยังไงเนี่ยยังไม่แก่
คือเป็นสัตว์ใหญ่นู่นแหละโดนตาจะได้ตัด
ดูกล้วยสิ
ที่หนูไม่ได้ไปบ้านจระเข้หอนเมื่อคืน หนูไปบ้านจระเข้หอนมาแล้ว เป็นไงจระเข้หอน
เยอะ ถึง100ต้นหรือยังล่ะ ไปให้กับตัวก็ได้
อ้าว
อ๋อ
ง่าย นี่คือ ดูมือ รอก่อน
ถ่ายคนอื่นบ้าง เสร็จหรือยัง พอแล้วก็ได้ โอเค กดโอเค นี่ ดูให้ บ๊ายบาย